เอ๊ะจะพากันเอ๊ะดูแล้วกินเถอะ เอ๊ะจะกับแม่ง
อืม
ถ้าไปลีหูได้หอมเหรอ
มันเย็นอะไร อืมมันเย็น
ก็เอียงไปเอ๊ะดูแล้วว่า
มันมันซื้อมาหลายเหรอกุ้ง
ก็คือล้าง สอง
บ่แม่นสองโล
เออซื้อเยอะ
ว่าให้ซื้อแนวมาเฮ็ดน้ำแข็งใสได้อีหยังมาเนี่ยเนาะ
ตรงนี้เลยน้ำเลย
เฮ็ดแต่น้ำแดงหั่นบ่นี่
โยกับน้ำแดงป่ะ
บ่ที่จริงมันต้องมีแนวใส่น้ำหนาวเป็น
ลอง
ลอช่องหรือว่าอัน ลูกทีดอีหยังอะนะที่บ้านเป็นถุงเขาขาย
ลองสักก่อนลองสักก่อน
เฮาเฮ็ดกินเฮามันต้องมีแนวนั้นมันก็เป็นอยู่แล้วล่ะ
ลอง ไม่รู้เขาซื้อใหม่บ้าง
จังว่า เขาเห็นเว้าอยู่ซั่นนะ
ก็ซื้อมาแบบลองเปิ้ลมากันนะ
อืม
อืม โอ้ย อยู่บ่ได้ เนี่ยเขาว่าเราอยู่บ่ได้โลกแต่
อืม
ตรงนั้นนะ มันหาซื้ออยู่บ่ได้คน เจ็ดเลย อืมอิ่ม
น้ำใส่กะละมังไว้ไปตั้งไว้หั่น มันร้อนก็ให้มันลงไป ไปขึ้นน้องหมาวะ นี่หรือเปล่า
อืม มันหนักน้อยอันลีเลย
เออประจำอยู่ในห้องน้ำเลย
ห้องน้ำเลย
มันร้อนเลย
เย็น
ในห้องน้ำมันเย็นมันก็เลยไปประจำอยู่ในห้องน้ำ เดี๋ยวเขาให้กินอยู่เขาคือบ่กินบางหน้าก็ได้
เฮ้อเลย
บ่
อืม บกกิน
ห่อเขาไม่ได้ยกมาตั้งไว้ที่ มันดีมันแซ่บ ต้มต้มเอียนดง สองแม่เจอแม่ มาขังไว้แล้วไข่เสาเฮ็ดห้างให้สองไข่ ไข่ที่สามมันไข่แต่แรกๆก็เฮ็ดห้างให้แล้ว สงสัยมันซับกินนะ มันมาเทื่อสองไข่อีกข่อยเลยเฮ็ดห้างสิอีก เทื่อสองนี่เนี่ยห่างห้างให้ มันไข่ซ้อนกันสามแม่ก็ตัวนี้แหละล่าสุดน่ะ ลูกตายก่อนโมแม่ไก่แม่ตัวนี้ ผู้ใดก็ครับแสดงแค่ <coughs> ทำมอไซค์เมื่อกี้นี่ปลามือบ่ต้องสองเลย เอามาคัดไว้